จะเอาเป็นกอเลยเหรอ
สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็จะพา เพื่อนๆมาถอนหอมบั่วเลยให้ลูกค้านะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นพันธุ์หอมบั่วเลยนะคะ ที่เราได้ปลูกลงแปลงไว้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถอนให้ส่งให้ ทาง เอฟ ซี กันนะคะ ถ้าเราปลูกลงดินเขาจะ ลำต้นใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็คืออ่าอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ เราตัดไปทานเนาะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ คือถ้าเราตัดไปทานเขาก็จะเนี่ยค่ะ มีใบแทงขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อนๆ คือหอมชนิดเนี้ยค่ะ ที่ที่เคยอัดคลิปให้เพื่อนๆดูคือเขาจะไม่ลงหัวเนาะ เขาก็จะแตกใบอย่างเงี้ยให้เรากินตลอดปีเลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็ขยายเพิ่มจำนวนได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็มาถอนกันเลย
ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็พอถอนแล้วเราก็จะไปตัดใบอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ใหญ่มากเลยนะคะ ที่เราปลูกก็คือดินไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆคือเราจะเอาดินที่ซื้อมาจากร้านต้นไม้อะค่ะโรยแล้วก็ขึ้นแปลงเลยนะคะโดยที่เราไม่ได้ขุดนะคะแล้วเราก็นำต้นเข้ามาขยายไว้ตรงนี้นะคะ
ถ้าใครสนใจก็ ช่วงนี้ก็จะสามารถพอมีแบ่งให้ได้บ้างนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ เวลาส่งเราจะไม่ให้ใบไปนะคะ เพื่อนๆ เราจะตัดใบออกเนาะ เพราะว่าถึงเราให้ใบไปอะค่ะพอไปถึงเพื่อนๆก็ทานไม่ได้อยู่ดีเนาะ มันก็จะคายน้ำแล้วก็อ่า ใบเหลืองค่ะ ก็เลยไม่ ไม่ส่งให้นะคะ นี่ค่ะ ก้อนนี้เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราขยายได้ประมาณอ่าสี่เดือนนะคะ เพื่อนๆ แปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาก็ ถือว่าสมบูรณ์แล้วก็ยาวมากเลยนะคะ
กลัวหัวมันช้ำ
ก้อนนี้ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ
ต้องไปล้างน้ำเหรอ หัวบนนั่น
ตรงนี้เราจะรื้ออ่าถอนออกแล้วก็ปลูกคะน้านะคะเพื่อนๆ
หัวใหญ่ดิ
หน้าฝนเข้าหน้าฝนแล้วหอมก็จะเริ่มอ่า แพงช่วงนี้นะคะเพื่อนๆต้นหอมเนาะถ้าใครปลูกไว้ทานเราก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆ
มันก็ลำใหญ่
นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาแตกกอขยาย ไวๆคือเราก็ต้องมาช่วยเนี่ยค่ะเพื่อนๆดึงใบที่อ่าเหลืองๆแก่ๆของเขาออกนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ย ทุกสิบห้าวันจะดีมากเลยนะคะ ดินชุดนี้ส่วนมากจะเป็นอ่า แกบดำมากกว่านะคะเพื่อนๆ คือไม่ค่อยมีดินนะคะ ที่เราซื้อดินถุงมา จะเป็นแกบดำกับขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถ้าดินเราดีปุ๋ยเราถึงคือหัวเขาก็จะอวบใหญ่นะคะ ต้นเขาก็จะอวบใหญ่ นะคะ
หัวใหญ่มาก เท่าหอมแดงเลยนะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ หัวเขา ถ้าหัวใหญ่เขาก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
ต้องเอาปุ๋ยมาใส่
อันนี้หัวหนึ่งคือเขาก็จะแตกต้นมา สองถึงสาม ต้นแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ได้ไปปลูกนะคะ คือเขาก็จะโตแล้วก็ขยายกอไว้นะคะ ถ้าหัวใหญ่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
คุยกับเขา
นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการตัดใบเขาออกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดแต่งรากออกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หอมที่เราทำการถอนมาแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวจะมานำมา ตัดรากแล้วก็ตัดใบออกนะคะเพื่อนๆ สำหรับใบเราก็สามารถนำไป ทำอาหารได้นะคะเนี่ยค่ะ
เอาไว้ออก อยู่นะถ้าปลูกเต็มหนานะ
นี่เลยค่ะ หอมที่เราตัดแต่งแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือพร้อมที่จะ ลงกล่องส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ
ไปท้ายนั้น นั่นน่ะ ปลูกแล้วก็จะได้แบบนี้
ตัวนี้จะเป็นอ่าที่เราปลูกใส่กระถางไว้นะคะ เพื่อนๆที่เห็นอยู่ก็จะมีกระถางสิบนิ้วสิบสองนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้หญ้าก็ จะเยอะนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ หน้าฝนเขาก็จะเริ่มมีหญ้าขึ้นนะคะ เพื่อนๆหญ้าก็จะขึ้นไวนิดนึงนะคะ เราต้องคอยถอนเขานะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้เราก็เพิ่งจะถอนเขาได้เป็นบางกระถางนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดูกระถางนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่มีกะเพราเกิดขึ้นมาด้วย เนี่ยค่ะ ต้นเขาก็จะอวบใหญ่มากนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยอะนะคะ ที่เป็นบ้านจัดสรรหรือว่าไม่มีพื้นดินปลูกอะค่ะ ก็ก็ลองปลูกใส่กระถางแบบนี้ดูนะคะเพื่อนๆ เวลาทานเราก็เด็ดทาน เด็ดใบเขาทานก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะตัดไป ทั้งต้นอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ก็คือเหลือเหลือไว้ เดี๋ยวเขาก็จะแตกอ่า ใบ ขึ้นมาให้เราใหม่นะคะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าบางคนอยากขยายเพิ่มอยากอยากเพิ่มจำนวนเราก็เนี่ยค่ะ อ่าแยกจากตรงนี้ไปไปขยายได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ส่วนตัวนี้ เราปลูกใส่ถุงดำนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ปลูกใส่ถุงดำก็ได้ทานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นี่เลยค่ะ หัวเขาก็อวบใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็น ใส่กระถางให้เขาแล้วนะคะ เพราะว่าถุงก็ขาดแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะอุ้ย นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ ขึ้นไวมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดิมเราก็ แยกจากกระถางนี้นะคะ ไปปลูกลงแปลงไปปลูกใส่กระถาง อื่นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นกระถางแม่พันธุ์เลยนะคะ คือแม่พันธุ์เรา ต้นเล็กมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเขาเกิดอ่า ชิดกันเกินไป เราปลูกชิดกันเกินไปอะค่ะ แต่พอเรานำมาแยกใส่กระถางแบบนี้แล้วก็คือเพื่อนๆดูค่ะ ต่างกันมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ลำต้นเขา เนี่ยค่ะ ก็คือยก เคลื่อนย้าย ไปได้ทุกที่นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะตัดหญ้าดายหญ้าเราก็ยกเขาไปตั้งไว้ตรง อีกมุมหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็มีขยายไว้เรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็เนี่ยค่ะจะมาถางหญ้าตรงนี้แล้วก็ ดึงใบที่เหลืองที่แห้งให้เขานะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ ปุ๋ยขี้วัวนะคะใส่มูลวัวให้เขานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอคงต้องขอลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ